ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านตอนเช้าครับผม ก็จะมีชมอันนี้เป็นไม้ที่สูงนะ ก็ความสูงก็ประมาณนี้นะมากประมาณนี้แหละ ไม้สูงก็แบบอันนี้เป็นตอยักษ์ญี่ปุ่นทั้งหมดทั้งสี่ต้นก็จะดูสง่าดีนะ อันนี้เป็นไม้ที่ยังทำใหม่อยู่ หมายถึงว่าไม้เสียบใหม่นะครับผมเป็นไม้ที่เสียบใหม่ ก็กำลังติดมาไม่ใช่ติดหรอกก็ติดนะ คือยังไงล่ะ เดี๋ยวนี้ก็กิ่ง ประมาณนี้นะ อันนี้กิ่งโอเคแล้วใช้ได้เอาไปทำสายพันธุ์ได้ตัวนี้สวยนะไปทำสายพันธุ์ได้ โฟกัสไหมเวลายิ่งน้อยอยู่ ไม่โฟกัสแล้วจะได้ขายไหมเนี่ย โฟกัสแล้วดอกกำลังบานนะกำลังจะบานวันนี้นะก็ออกดอกทุกช่อแหละตัวนี้ อันนี้เป็นเรนโบว์ปรับปรุงใหม่นะเป็นงานแก้ไขหมายถึงว่าเป็นงาน ดัดแปลง อันนี้จะเป็นชั้นเดียวนะ กำลังจะบานเช่นกันก็ตอนเย็นคงจะบานที่พี่ อันนี้ก็จะเป็นชั้นเดียวสีขาวอันนี้จะเป็นสีขาวนะ ก็น่าจะเหลือต้นนี้ต้นเดียวนะ ก็เห็นพี่สาวทักมาอยู่ว่าถ้ามีก็บอกพี่บ้าง ก็ขอบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะ <laughs> จะ680 บาทนะสีต้นนี้ราคารวมค่าส่งทุกอย่างคือ680 บาท ก็มาประมาณนี้นะเพราะว่าผมต้องรีบเตรียมตัวพาแม่ไปโรงพยาบาลแล้วครับผมก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชม แต่ว่ากล้องไม่โฟกัสให้มันจะได้ขายกับเขาไหมเนาะ กล้องกับว่าทำงานเห็นเนาะ โทรศัพท์ก็เริ่มจะไปแล้ว โอเคนะครับผมก็680 บาทนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับ